โอ้ นี่คงจะเป็นรายการที่น้องๆรอกันมานานมากเลยสินะครับ ถ้างั้นวันนี้ผมก็ต้องยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่มหากาพย์โคตรมีม ซึ่งรอบนี้นะฮะมากันจุใจถึง สี่ อี พี เย็ดเคจะเยอะไปไหนวะเนี่ย ซึ่งสำหรับคนที่ยังไม่รู้จักรายการโคตรมีมนะครับ รายการโคตรมีมเนี่ยเป็นรายการที่ผมนะครับจะมานั่ง reaction นะครับมีมนะครับผมที่มีหน้าผมในนั้น แต่ว่าวันนี้นะครับผมผมมีกติกาพิเศษ และต่อจากนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ด้วย ก็คือเราจะมีการให้คะแนนนะครับผมแต่ละมีมที่น้องๆทำมาส่งนะฮะ มีตั้งแต่หนึ่งโคตรสองโคตรสามโคตรสี่โคตรและห้าโคตรฮะ และในมหากาพย์นี้นะครับผู้ใดที่ทำมีมได้ถูกใจผมที่สุดนะครับรับไปเลย เงินทั้งชีวิตของผมฮะมีอยู่แค่นี้แหละ โอ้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 ขอบคุณน้องนะฮะที่เซ็นเซอร์มาให้กูนะอ่าลังเลศาสตร์ลังเล ลังเลทำไมฮะกดปุ่มแดงไปเลยรอยเหี้ยอะไรอ่ะพ่อนะฮะมีมนี้เจ๋งครับสามโคตร นี่นี่นายรู้จักรายการนี้ไหมอะไรเหรอหัวเราะหาพ่อนั่น โอ้โห พวกมึงเป็นที่อะไรก็โอ้โหมากโอ้ยสัตว์กูเห็นโอ้โหหลายคนแล้วเนี่ยหน้ากูมันเหมาะกับการทำโอ้โหแหละเป็นเป็นรายการที่ผมจริงๆผมก็คิดถึงนะคือผมผมก็อยากจะกลับมาทำมันอีกรอบนะแต่ว่าก็นั่นแหละอาจจะไปนานๆเลยนะฮะคือให้น้องๆแบบว่าได้ส่งคลิปกันมาหลากหลายกันขึ้นนะนะไม่รู้เราจะทำหัวเราะพ่อเร็วๆนี้ดีฮะก็น่าสนใจนะฮะ มึงดื้อหาพ่อมึงเหรอโอ้โหไอ้เหี้ยมึงโหดกับซาสึเกะกูจังเลยวะแล้วคือหน้ากูแม่งได้มากเลยนะแล้วคือมันจะได้มากกว่านี้ถ้าภาพมันชัดกว่านี้นะไม่ต้องการเงิน สองโคตร เฮ้ย <laughs> มีโอ้โหแล้วก็มีเฮ้ยนะไอสัตว์มึงไปด้วยกันเลยสองโคตร เฮ้ยมีคลิปอีกแล้วเดี๋ยวกูดูก่อนโอ้โหมีอีกคลิปหนึ่งด้วยโอ้เยี่ยม
พี่ลิกอัปโหลดคลิปใหม่แล้วนี่นา เข้าไปดูหน่อยดีกว่า มาดูกันดีกว่า
เฮ้ยสุดเอ้ยไม่ใช่ช่องกู
อ้าวอ้าวผิดเหรอ ผิดเหรอ อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเชี่ยไอ้เหี้ยจบมีมแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ไอ้เหี้ยกูชอบตลกหน้าตายอย่างน้องมากเลยอันนี้คือกดอัดปุ๊บนะมึงดูน้องเขาหน้านิ่ง
พี่ลิกอัปโหลดคลิปใหม่แล้วนี่นา
มึงพูดในวินาทีที่เท่าไหร่เนี่ย
พี่ลิกอัปโหลด
มึงพูดในวินาทีที่เกือบจะ และคือหนึ่งถึงสามวินี่คือ
พี่ลิกอัปโหลดคลิปใหม่แล้วนี่นา
ว้าวตื่นเต้น
เข้าไปดูหน่อยดีกว่า
โอ้โหน้องมึงทำหน้าเหมือนอยากดูมากแล้วก็กดช่องอื่น
มาดูกันดีกว่า
ไอสัตว์มึงเอาไปเลยห้าโคตร กูชอบเฮ้ยวันนี้มีห้าโคตรสองอันเลยนะเว้ยนี่กูถูกใจจริงเนี่ยโอ้โหแล้วกูอัดคลิปมาห้าสิบนาทีแล้วพ่อมึงคลิปต่อมาฮะจากน้องคนเดิม อ่าคลิปแจกตังค์ โหลด
เฮ้ยง่วงนอน
ก็ต้องกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมริกนะครับผมและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปไร้สาระช่องเราเนี่ยนะครับเป็นช่อง reaction ใช่ช่องมึงเป็นช่อง reaction ไม่แต่กูสงสัยว่าทำไมตากูขอบตากูมันดำได้ขนาดนั้นน้องเขาทำได้ยังไงเฮ้ยน้องก็ทำได้ยังไงวะเฮ้ยจริงเหรอหรือว่าภาพมันออกมาจากโทรศัพท์น้องเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ไอ้เชี่ยโอ้โหนี่ถ้าเป็นการตัดต่อนี่เชี่ยมึงระดับพระครูเลยนะเนี่ยแต่ว่าน่าจะเป็นหน้าจากจอเขานะฮะมีมนี้งงๆฮะแต่แต่ครีเอทีฟครับผมให้สี่เชี่ยไอ้ไอ้น้องคนนี้แม่งไอสัตว์แม่งสไตล์แม่งได้กูชอบกูชอบแบบนี้แนวนี้เลยเลยแนวแนวนี้เลยอ่ะกูชอบ อ่าน้องๆเห็นความผิดปกติในรูปนี้ไหมฮะ มันมีอยู่แล้วล่ะมันมีหลายจุดด้วยกันบางจุดเล่นและคลิปติดเหลืองบางจุดเนี่ยเล่นและช่องบินเลยฮะแถมกูติดคุกด้วยเวนน่าไปสามโคตร อยากใจเกเรมากฮะไอ้แกเกเรก็ฮะตอนนี้กูยังเกเรไม่พอแล้วไอสัตว์ฮะกูเอาขึ้น intro แทบจะทุกคลิปกูเนี่ยฮะสองโคตรไป ตบกับกูไหม สองโคตร ฮ่าก็รอครับ ปากกูเป็นงั้นจริงเหรอวะ เฮ้ยไม่ใช่นะ อ๋อ Face App นะครับอ่าโอเคไอสัตว์สองโคตร เมื่อเพื่อนของคุณหาว <laughs> อ๋อ หาวตามใช่ป่ะเฮ้ยเจ๋งนะแบบนี้ <laughs> แต่กูก็ไม่เคยหาวออกคลิปถูกป่าวะไม่ไม่น่าจะเคยนะฮะแต่น้องเขาหาช็อตที่แม่งใกล้เคียงที่สุดมาให้แล้วเฮ้ยสี่โคตรไปดิเฮ้ยเจ๋งเจ๋งคือมันเป็นเอ่อมันเป็นเรื่องที่สามารถอธิบายได้ตามวิทยาศาสตร์นะครับผมเรื่องของการแบบเฮ้ยถ้ามีคนหาวแล้วเราเห็นเนี่ยนะครับเราจะหาวตามไอ้เหี้ยนี่คือเรื่องจริงนะเว้ย กูไม่แน่ใจว่ากูจะต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่านะฮะคือถ้าในคลิปเห็นภาพนี้แล้วเซ็นเซอร์เนี่ยนะครับก็แปลว่ากูต้องลบคลิปนะฮะแล้วก็เอาไปเซ็นเซอร์ก่อนแล้วค่อยลงใหม่นะโอเคหาเรื่องให้กูเนี่ยหนึ่งโคตรไอเวน อ้าวมีเป็นคลิปอีกแล้วอ๋อกูยังไม่ได้ถอดหูฟังเลยนี่หว่า โอ้โหเปิดเพลงอย่างนี้ลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยมึงเดี๋ยวมึงกำลังจะประดิษฐ์หนูน้อยนักประดิษฐ์อย่างนั้นเหรอ โอ้ว้าว โอ้ ฝักบู อ๋อโอเค ล้างแบบนี้ได้เหมือนกัน กูรอกูรอกูรอช็อตเด็ดเดี๋ยวรอช็อตเด็ด ช็อต ช็อตเด็ดเร็วเฮ้ยทำไมไม่มี ไม่ได้โอ้แต่น้องเขาพยายามตัดต่อมากนะครับเจ๋งฮะเอาไปสามโคตรไป เดี๋ยวกูถอดหูฟังก่อนได้ไหมมันคงไม่มีคลิปแล้วมั้งพี่ริกไม่ใช่เดี๋ยวนี้พี่ลิกอ่านยังไงวะพี่ลิก ลิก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 เออสักสักสักอันนะนะผมพี่ไปลงคลิปดึกใช่ไหมครับ ทำไมหน้ากูทุเรศจังวะใช่ไหม เฮ้ย โอ้ยผมว่าหน้านี้แม่งตรงคอนเซปต์มีมนี้มากเลยนะ หน้าคือแบบไอ้เหี้ยเบื่อโลกมากเหมือนเราประมาณไอ้เหี้ยกูไม่คาดหวังเหี้ยอะไรอ้าว กล้องแบตหมด เอ้าเหี้ยกล้องเมมเต็มไอ้สัส กลับไปครั้งครับต้องอัดกันต่อให้เสร็จกูถึงอันไหนแล้ววะเนี่ย เฮียกูจำไม่ได้
Yeah, yeah, yeah. No. Yeah. No. Yeah. No. No. Yeah, yeah, yeah.
อ่าเปิดมาด้วยพี่ตูนพี่พี่ตูน
No.
เฮียพี่โตคราวนี้ก็คือหน้ากูจากพี่โตกลายเป็นพี่ลิกแล้วก็เมากัญชาแล้วก็เพอร์เจอร์
Yeah, yeah, yeah.
แล้วก็ ไอเนี่ยแล้วก็มาพี่เต้นะฮะสุดยอดไปเลยท่านผู้ชมมีเงินเยอะเกินไปแล้วเดี๋ยวปลวกกิน เดี่ยวปลวกกินนะฮะอันนี้สำเนียงไหนนี่มีตังก็สิบเก้าบาท
Yeah.
ปั๊บมาหนึ่งบาท
No.
มีเงินแดกมาม่าฆาตกรไล่ล่า
Yeah.
กูเอาฉลามของมึงไปขาย
No.
กูตอบว่าเอาไปเลย
No.
แล้วก็จบแล้วมีเสียงไอ้เหี้ยแม่งขำแม่งทั้งคลิป สองสามอ่ะไอ้เหี้ยกูให้ความพยายามน้องเขาแม่งคือแม่งตัดต่อเอาเรื่องกันเนี่ย โอ้กูเห็นในหน้าเอฟเฟกต์นี้แล้วกูนึกถึงไอ้ไอ้ไอ้เสียงเอฟเฟกต์ดราก้อนบอลน่ะ อุ้ยก็มีข้อความด้วยเมื่อกี้นายพูดว่าตูดเหรออะ กูให้กูให้อ่ะอ่ะมึงเอาไปสามสามโคตรไป นี่คือ คลิปที่ผมไม่ได้แดกน้ำจากแก้วเขียวฮะไม่น่าเชื่อว่าน้องเขาสามารถไปหามาได้นี่มันเทพเจ้าแห่งมีมนี่หว่าโคตรนายนี่มันสุดยอดไอ้เชี่ยกูให้ไปสี่โคตรเลยนี่คือมีมที่ ทำง่ายที่สุดและได้คะแนนเยอะที่สุดด้วยและนี่ก็คือภาพลิกดูดไอซ์ ซึ่งก็ไอซ์จริงๆนะกูไม่เถียงเลยไอสัตว์แม่งแค่แคปรูปมาแม่งก็ได้สี่โคตรละคือคอนเทนต์มันได้อันนี้อันนี้ต้องยอมเขาจริงนะแทบไม่มีคลิปไหนที่ผมแดกน้ำจากแก้วอื่นเลยนะนี่เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะจริงๆมันน่าจะมีอีกหลายคลิปนะครับผม แต่มึงเก่งไงที่หามาได้เนี่ยโหมึงนี่มันสุดยอดเนี่ยมึงเทพเจ้าแห่งมีมชัดๆเฮ้อกูนี่แดกน้ำเลย สองโคตรอ้าว มีหมดแล้วนะฮะโอ้ นะครับผมอุตส่าห์ชาร์จแบตมาตั้งเต็มเพื่อแค่นี้เหรอโอเคนะฮะก็โอ้โหผมอัดคลิปนี้น่าจะเป็นชั่วโมงเลยนะครับถ้าเอาเวลาทั้งหมดมารวมกันนะผมไม่แน่ใจว่าจะแบ่งออกมาเป็นกี่ อี พี นะครับผมแต่ว่าผมจะพูดไว้ตรง intro นั่นแหละผมก็เดาได้เลยว่ามันน่าจะเป็นจำนวน อี พี ที่โคตรเยอะนะฮะมันเรียกได้ว่าเป็นมหากาพย์ของรายการโคตรมีมคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมยังแบบว่าเอ่อยังเอาทุกมีมเนี่ยมาขึ้นได้อยู่นะครับผมคือทั้งหมดมีมเนี่ยไม่น่าจะถึงร้อยหรอกนะครับเพราะว่าบางคอมเมนต์มันก็ไม่เกี่ยวกับโคตรมีมของเราเนาะแต่ว่ามีมทั้งหมดเนี่ยรวมๆกันแล้วเนี่ยมันยังแบบ เป็นจำนวนที่ผมรู้สึกว่าผมเอามาออกคลิปได้ทุกอันอยู่นะครับผมถ้า channel ผมเติบโตในอนาคตหรือสักวันอะไรเนี่ยแล้วมีคนทำมีมมาเยอะๆเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะเอามาขึ้นได้ไม่หมดตอนนี้เนี่ยก็ ยังเอามาขึ้นหมดได้นะครับผมมันก็อาจจะดูแบ่ง อี พี ไปเยอะนิดนึงนะครับน้องๆอย่าคิดว่าพี่แบบโอ้โหอยากจะทำคลิปออกมาเป็นคนขี้เกียจทำคลิปอะไรขนาดนั้นนะครับคือมัน มันก็มีส่วนจริงบ้างนะครับ แต่ว่าใจความเนี่ยคือผมอยากจะเอาทุกมีมแม่ง เข้ามาให้ได้นะครับผมในขณะที่มันยังทำได้อยู่เนาะนะฮะก็ผมรู้สึกชอบนะครับทุกๆมีมที่น้องๆทำกันมานะครับผมรับรู้ได้ถึงความตั้งใจของน้องๆที่พยายามจะส่งเข้ามาร่วมสนุกกันนะครับถึงบางมีมมันจะแบบว่าอ่าคือเอาจริงๆเนี่ยหลักเกณฑ์การให้คะแนนของผมนะครับส่วนใหญ่คือผมไม่ค่อยสนใจเรื่องของการตัดต่ออะไรเงี้ยคือเรื่องการตัดต่อเนี่ยถ้าน้องคนไหนแม่งพยายามจริงๆอ่ะนะฮะแต่ว่าคอนเทนต์มันไม่ได้เนี่ยผมก็จะให้คะแนนเยอะนะแต่ว่าแก่นของมีมจริงๆในความหมายที่ผมเอามาเป็นเกณฑ์ตัดสินคะแนนพวกเนี้ยคือ คอนเทนต์ครับก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมสนุกรายการโคตรมีมนะครับผมก็พยายามจะทำมาได้ให้บ่อยๆแล้วกันนะผมพยายามจะทำให้รายการ reaction ไอตัวเนี้ยไอโคตรมีมเนี่ยนะครับเป็นรายการ react ที่ real ที่สุดนะครับผมคือแบบไอเหี้ยขำก็คือขำไม่ขำก็คือไม่ขำเลยแต่แน่นอนนะฮะวันนี้นะครับผมคือผมตั้งกติกาไว้แล้วว่าคนที่ชนะคนที่ทำมีมได้ถูกใจผมที่สุดเนี่ยจะได้รับเงินรางวัล เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับเป็นจำนวนเลขที่เอ่อไม่มีใครอยากได้เลยเห็นหลายคอมเมนต์น้องๆบอก ไม่รับตังค์ครับพี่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 ไม่รับตังค์ครับ เสียใจนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมต้องทำตามกติกานะครับผม และมีมที่ชนะรายการโคตรมีม อี พี นี้นะครับผมนั่นก็คือ มีมนี้เลยครับผมจากน้องอ่าการดนัยนะครับการตนัยการอ่าสักอย่างหนึ่งนะครับอ่านชื่อผิดขออภัยด้วยนะผิดคำสัญญานี่หว่าไม่เอาเงินนะครับอยากออกคลิปก็พอนะครับผมมีมนี้นะฮะผมไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรเป็นมีมที่สร้างสรรค์นะครับเป็นมีมที่ create นะครับผมการตัดต่ออะไรเนี่ยคือเราตัดออกไปได้เลยนะครับเพื่อนๆดูคอนเทนต์เขาสิฮะคือผมมองว่ามันคือคอนเทนต์ที่แบบไอ้เชี่ยกูอ่านแบบถ้าเพื่อนๆสังเกตผมตอนที่ react มีมเนี้ยนะผมอ่านไปได้ไม่ถึงสามบรรทัดนะครับคือกูฮากูดั้นเลยนี่สิครับเหมาะสมจะเป็นผู้ชนะรายการโคตรมีมในวันนี้และรับเงินไปทั้งหมด เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ถึงแคปชั่นน้องเขาจะบอกว่าเออไม่เอาเงินนะครับแต่ผมก็ต้องทำตามกติกาเนาะทักข้อความไป ไปแล้วอ้าวกูลืมมีมนี้ได้ไงเนี่ยตังกูมีแค่นี้เอาไปซื้อนมกล่องซะไอ้ไอ้ ไอ้ขวาบคือตอนนี้กูอัดคลิปโดยที่มันไม่ได้เห็นหน้าเลยมึงเอาไปสองโคตรพอต้องขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับผมที่ทำมีมส่งมาให้ผมนะครับผมไม่มั่นใจว่าคลิปนี้เนี่ยได้ตกหล่นอะไรอันไหนไปหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมพยายามที่จะทำทุกอันเท่าที่ผมเห็นในช่องคอมเมนต์ตรงนี้แล้วก็หวังว่าจะไม่ตกหล่นอันไหนไปนะครับถ้าผมพลาดของใครไปเนี่ยก็ช่วยเอ่อคอมเมนต์บอกผมด้วยนะคือดูดิเนี่ยเออในช่องคอมเมนต์เนี่ยมันก็เนี่ยมันก็เราก็ react ไปแล้วทั้งนั้นเนี่ยใช่ไหมแต่ว่าไอ้แบบเนี้ยนะครับผมไม่เอามาขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคอนเซปต์รายการเลยเพราะว่ามีมที่จะออกรายการเนี่ยมันต้องมีหน้ากู